เนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยร่อนอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมครับบินง่ายๆเลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thai world toy dot com ครับกีฬาโลกแห่งสันทนาการนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนถ้าเจอกับ Thai World Toy จะต้องมีสินค้าเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปติดตามเล่นกันนะฮะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับสินค้าดีๆเด็ดๆนะฮะเรียกว่าใหม่ล่าสุดเลยกับสินค้าของเรานะครับตัวนี้เป็นเครื่องร่อนนะฮะ SkyKing เครื่องร่อนและเครื่องบินต่างกันนะครับคุณผู้ชมครับทำไมต้องเรียกเครื่องร่อนทำไมต้องเรียกเครื่องบินนะเครื่องบินกับเครื่องร่อนต่างกันตรง พลศาสตร์ของมันนะฮะเครื่องร่อนเนี่ยสามารถรักษาสมดุลได้โดยตัวเองแรงยกกับแรงต้านเนี่ยจะรักษาสมดุลกันไปเลยสามารถที่จะเกาะอากาศได้รักษาสมดุลไปได้โดยที่ไม่ต้องติด ใบพัดนะไม่ต้องติดใบพัดเลยนะฉะนั้นเวลาเครื่องร่อนเนี่ยไม่มีพลังงานแล้วนะมันก็สามารถที่จะร่อนไปอย่างนี้นะร่อนไป ร่อนไปยาวๆอย่างนี้ไม่ตกไม่ตกเหมือนเครื่องบินนะฮะจะจะร่อนไปยาวๆนะฮะหลังจากที่ร่อนไปเนี่ยพอใบพัดหมุนมันก็จะผลักตัวเองไปนะฮะนะนี่คือเครื่องร่อนนะแต่ถ้าเครื่องบินเนี่ยจะต้องใช้แรงฉุดจากใบพัดเนี่ยเป็นตัวรักษาสมดุลซึ่งถ้าไม่มีแรงฉุดอ่ะ เครื่องบินจะตกหัวหล่นลงไปอย่างนี้หัวหล่นลงไปแต่ถ้าเครื่องร่อนเนี่ยไม่มีแรงฉุดเนี่ย เครื่องร่อนจะถลาไปนะฮะแต่ถ้ามีแรง ผลักจากด้านหลังก็จะไหลยาวไปอีกอันนี้คือหลักการของเครื่องร่อนกับเครื่องบินนะครับฉะนั้นเครื่องร่อนจะมีข้อดีกว่าเครื่องบินคือหนึ่งบินได้นานกว่าเกาะอากาศได้ดีกว่านะฮะสังเกตจากปีกของเขานะครับจะมีด้านปลายเนี่ยงอขึ้นนะครับ คือลักษณะของปีกแบบนี้ทำให้อากาศที่ไหลกลับคืนมาด้านบนเนี่ยช้าลงทำให้อัตราการร่อนนั้นสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะเรียกว่าร่อนยาวๆอย่างนี้เลยเนี่ยฮะร่อนยาวๆอย่างนี้นะตัวนี้ใบพัดของเขาเนี่ยจะออกแบบมาเป็นพิเศษอีกต่างหากด้วยหลังจากที่ ขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ยตัดเครื่องร่อนเนี่ยเจ้าใบพัดเนี่ยจะลู่ไปข้างหลังนะฮะทำให้อากาศที่ไหลผ่านตัวมันเนี่ยไหลลื่นไหลได้ลื่นไหลนะฮะไม่มีแรงต้านขึ้นนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของเครื่องร่อนนะครับคุณผู้ชมที่ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะที่หลงไหลเสน่ห์ของเครื่องร่อนไฟฟ้านะครับก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับของ SkyKing นะครับตัวนี้มีระบบไจโรมาด้วยนะครับมือใหม่นะครับก็เดี๋ยวบอกนิดนึงนะระบบเลี้ยวนะครับจะเป็นระบบหางเสือนะครับ มือขวานะครับมือขวานะฮะดูจากมือขวารีโมทนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เชิดหน้าก้มหน้าจะอยู่ที่แผนหลังนะฮะนี่และใบพัดเนี่ยจะอยู่ที่มือซ้ายนะครับมือทางซ้ายเนี้ยเนี่ย คุณผู้ชมครับหลักการของการร่อนนะหลักการของการส่งเครื่องร่อนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเครื่องบินทั่วไปคือหันหน้าไปทางที่มีลมนะครับแล้วเร่งเครื่องนะแล้วส่งไปตรงๆนะครับส่งไปตรงๆอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เจอลมอ่าเจอลมเนี่ยเกาะอากาศบินสูงได้เลยนะครับ บินเร็วดีนะครับคุณผู้ชมครับ การเล่นเครื่องร่อนเนี่ยแนะนำให้บินสูงๆนะครับจะสวยมากๆเลยนะฮะ เนี่ยเสน่ห์ของเขานะฮะก็บินสูงๆนะฮะบินเร็วได้ช้าได้นะฮะ ร่อนสบายๆนะฮะบินนิ่มๆเลย เนี่ยฮะตอนนี้ตัดมอเตอร์แล้วครับคุณผู้ชมครับ สังเกตว่าใบพัดหลังจะหุบนะฮะแต่กล้องกล้องซูมเห็นนะครับนะฮะเนี่ยไม่มีใบพัดไม่หยุดไม่หมุนนะครับคุณผู้ชมครับไหลยาวเลยฮะสบายๆเลย แม่เล่นแล้วเพลินเดียวคุณผู้ชมครับสนุกสนุกนะฮะ SkyKinG นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับดับดับมอเตอร์นะฮะดับมอเตอร์ สังเกตใบพัดจากด้านท้ายนะครับไม่หมุนนะฮะนะฮะ เนี่ยด้านท้ายใบพัดไม่หมุนนะครับ นะฮะบินสูงๆได้เลยฮะพวกเครื่องร่อนเนี่ยชอบมากกับอากาศลม ชอบมากกับลมนะฮะถ้าบินในที่มีลมมันยิ่งชอบนะคุณผู้ชมครับเนี่ย ยิ่งสูงยิ่งชอบนะเครื่องร่อนเนี่ยมันมันจะชอบพวกลมนะ แล้วก็ชอบสูงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ลงกับป่าหญ้าหรือรับเอาด้วยกับกับมือก็ได้ครับคุณผู้ชมครับมันจะรับง่ายนะมันจะอัตราร่อนมันจะเยอะนะฮะ แกบินช้าๆมาเลยครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยร่อนอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมครับบินง่ายๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแฟนๆที่ชอบเครื่องร่อนนะอย่าลืมติดต่อกับเว็บไซต์ของเรานะครับบินง่ายโอ้เนี่ยบินไปประมาณครึ่งชั่วโมงพลังงานก็เหลือเฟือนะคุณผู้ชมครับอ่ะบอกนิดนึงฮะกับคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ฮะเราสามารถที่จะถอดปีกออกได้ด้วยนะครับเนี่ยหลังจากที่เราเลิกเล่นแล้วนะฮะให้ก็เราก็สามารถที่จะถอด ปีกออกจากกันได้นะครับเก็บ เก็บกลับได้เลยนะเก็บกลับบ้านได้เลยคุณผู้ชมที่อยากได้เจ้าตัว SkyKing ตัวนี้นะฮะติดต่อกับเราเข้ามาราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นพร้อมรวมส่งให้คุณผู้ชมเลยนะครับคุณผู้ชมครับติดต่อกับเว็บไซต์ของเรา THAIWORLDTOY ดอท คอม นะฮะตามหมายเลขโทรศัพท์และดีไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับว่าโอกาสหน้าจะมีสินค้าอะไรเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันอีกวันนี้ สวัสดีครับ